กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการมองโลกเห็นธรรมวันนี้ค่ะ ตอนอย่าอนุโมทนาบาปนะคะ ในช่วงมองโลกเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะ กลับมาในช่วงนี้ค่ะ ถามพระอาจารย์กันต่อค่ะว่าเราเนี่ยจะใช้บ่อยๆ โดยเฉพาะคนวัดอย่างเราก็จะใช้ทั้งอนุโมทนาอาสาธุก็จะส่งสาธุกันทั้งวันเลย ทีนี้ก็มีคนสงสัยค่ะว่าคำว่าอนุโมทนากับคำว่าสาธุเนี่ยใช้ต่างกันยังไงคะพระอาจารย์
จริงๆเนี่ยคำว่าอนุโมทนากับคำว่าสาธุเนี่ย
ค่ะ
โดยบริบทการใช้งานเนี่ยคล้ายกัน
ค่ะ
จะเรียกว่าใช้แทนกันได้ในหลายๆกรณีเลยแหละ
ค่ะ
แต่คำว่าอนุโมทนาเนี่ยนะฮะเป็นเป็นคำที่มาจากที่มาจากภาษาบาลีที่แปลว่าการตามยินดี
ค่ะ
คือขอร่วมยินดีในในบุญในกุศลในความดีของคนอื่นที่ได้ทำ
ค่ะ
ก็คือเวลาเราพูดเนี่ยก็คืออนุโมทนาก็คือขออนุโมทนาก็คือขอยินดีในความดีที่คุณได้กระทำขอยินดีในบุญที่คุณได้สร้าง
อืม ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณถ้าฝรั่งก็
อืม
congratulation
อ๋อค่ะ
ก็คือหรือ rejoice ที่แปลว่าขอร่วมยินดีด้วยแต่คำว่าสาธุเนี่ยมันแปลว่าดีละดีแล้วเป็นคำกลางๆฮะ
ค่ะ ค่ะ
ความหมายของคำว่าสาธุเนี่ยถ้าอ้างอิงตามหลักฐานทางภาษาบาลีเนี่ยมีหลายนัยยะมาก
ค่ะ
ใช้ได้เรียกว่าแทบจะครอบจักรวาลเลยทีเดียวแปลว่าขอโอกาสคุยขอโอกาสพูดหน่อย
ค่ะ
ในภาษาบาลีเนี่ยบางทีก็อาจจะมีคำว่าสาธุแปลว่าอย่างบางบางวัดบางอารามเนี่ย
อืม ค่ะ
มัคคทายกเวลาเขานำขออาราธนาศีลเนี่ยเขาไม่ใช่มะยังพันเตวิสุงวิสุงเลยนะเขาจะสาธุมะยังพันเตเขามีสาธุนำหน้าแปลว่า
ค่ะ อ๋อ อะค่ะ
ขอโอกาสขอศีลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำว่าสาธุเนี่ยมันใช้ได้ทั่วๆไปแต่คำว่าสาธุบางครั้งเนี่ย
อืมค่ะ
ความหมายโดยโดยนัยยะจริงๆเนี่ยแปลว่าดีแล้ว
ค่ะ
สาธุเป็นการใช้แสดงความอนุโมทนา
อืมค่ะ
โดยโดยโดยอ้อมโดยโดยที่ว่าอาจจะไม่พูดว่าขอยินดีด้วยแต่คำว่าสาธุแปลว่าดีแล้วคือหมายความว่าแสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะดีแล้วเช่นเห็นคนกำลังตักบาตรอยู่หรือว่าเขาโพสต์รูปตักบาตรใน Facebook แล้วก็ไปพิมพ์ว่าอ่ะสาธุซึ่งคำนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณทำน่ะดีแล้วการสาธุนี้เป็นการอนุโมทนา
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉันยินดีด้วย
อ่าขอยินดีด้วยทีนี้
อ่าฉันยินดีด้วย
บางคนเนี่ยพอติดคำว่าสาธุก็ใส่ใช้สาธุกันหมดเลยก็
ค่ะ
บางทีก็แอบมีเรื่องตลกตลกเหมือนกันมีหลวงพี่รูปหนึ่งท่านตั้ง status ไว้ใน Facebook บอกว่าเออวันนี้ที่ศูนย์เนี่ยมีแมลงวันมาเต็มเลยก็โยมเห็นพระอาจารย์ท่าน รายงานความเป็นไปของศูนย์ปฏิบัติธรรมของท่านโยมก็พาซื่อสาธุ ดีแล้วแต่ว่าเราก็อ่านแล้วเราก็แอบยิ้มอยู่ในใจเอ๊ะแมลงวันเต็มศูนย์นี่มันดีแล้วหรือยังไงนะจริงๆเนี่ยการใช้คำว่าสาธุบางทีก็ต้องต้องดูบริบทนิดนึงแต่
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าหลักการใช้การอนุโมทนาเนี่ยคำว่าอนุโมทนาคือชี้ชัดไปเลยว่าขอแสดงความยินดีกับบุญที่คุณได้สร้าง
ค่ะ
คำว่าสาธุเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงการอนุโมทนา
ค่ะ
ซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยเราอาจจะใช้ในลักษณะของการรับพรจากพระอาจารย์ก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะใช้ในเรื่องของการแสดงความอนุโมทนากับคนอื่นก็ได้หรือจะใช้ในการ
ค่ะ
เอ่ยอ้างถึงคุณของพระรัตนตรัยอย่างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยโยมโยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายของหลวงพี่เนี่ยเวลาท่านจะให้พรลูกหลานก็สาธุบุญกุศลพระไตรรัตน์จงอวยพรอะไรของท่านก็พูดเป็นกรเป็นคำ
อืม ค่ะ
ภาษาพื้นเมืองมาซึ่งคำว่าสาธุตัวนี้ครั้งอันเนี้ยคือขอบารมีอะไรอย่างเนี้ยซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยมันมีมากมายดังนั้นก็เรียกว่าใช้สาธุแทนอนุโมทนาได้แต่ใช้อนุโมทนาแทนสาธุเนี่ยต้องดูบริบทนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะใช้คำว่าสาธุบ่อยๆเนี่ยก็ต้องดูว่าบริบทข้อความที่หรือว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นในลักษณะแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวก็สาธุเหมือนจะเจอเหมือนที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างมา <laughs> ค่ะ คือพระอาจารย์คะ ทีนี้ในเรื่องของการอนุโมทนากับบุญกุศลต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีในบางกรณีที่เราจะเห็นเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนั่นคือเวลาที่มีคนค่ะเอาของที่ได้มาหรือว่าอาจจะได้เงินมาจากการทำบาปแล้วไปทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ ในในส่วนนี้ค่ะพระอาจารย์ไกรพิษคิดเห็นยังไงเราได้บุญยังไงบ้างอะคะ
อ่ะต้องตอบงี้ก่อนยกตัวอย่างที่ดูไม่
ค่ะ
ไม่ hardcore จนเกินไปเช่นเราไปเล่นพนันอ่ะซึ่งการเล่นพนันต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูไม่ได้ผิดกฎหมายอ่ะแต่เงินนี้ก็ไม่ใช่เงินที่ได้มา
อืม
ถูกตามหลักกฎแห่งกรรมเพราะเป็นเงินร้อนร้อนอะไรร้อนเขา
ค่ะ
ทุกคนไปเล่นเนี่ยต่างเอาความอาฆาตมาวางไว้กลางวง
อืม ค่ะ
อาฆาตยังไง มีใครไปเล่นแล้วไม่อยากได้เงินคนอื่นไหมโอ้ฉันเล่นขำๆฉันมาแจกทานฉันเอาเงินมาล้านหนึ่งเอาเงินฉันไปเลยคือไม่มีใครทำแบบนี้ถูกต้องไหมเรามาเพราะอยากได้เงินคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เวลามีคนถ้ามีคนได้เงินเราไปอยากได้คืนไหมฉันมันคือการเอาความอาฆาตมาลงในวง
ค่ะ
จิตมันจึงรุนแรงมากคืออยู่ดีไม่ว่าดีมาอาฆาตกันเองเล่นๆนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เงินได้อย่างเงี้ยเป็นเงินร้อนอ่ะเป็นเงินร้อนคือเป็นเงินที่เรียกว่าเงินบาป
ค่ะ ค่ะ
เงินบาปเงินที่ได้มาจากโดยมีชอบธรรม
ค่ะ
ชอบตามธรรมนะไม่ใช่กฎหมายนะเพราะเราเล่นพนันต่างประเทศแล้วนะอันนี้สมมุติเคสนี้เป็นเคสจะได้ดูไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แบบดูโจ่งแจ้งน่าเกลียดและเป็นเคสที่ทุกคนดูดูเข้าใจได้ง่าย
ค่ะ
เล่นพนันมาได้เงินมาเอาเงินนี้ทำบุญดีไหม เอาตอบตามตรงนะ ดีกว่าไปทำอย่างอื่น
อืม
<laughs> เอาเอาง่ายง่ายสุดไหม concept ง่ายสุดเลยคือถ้าสมมติไปเล่นมาแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือไม่ใช่หมายถึงสนับสนุนให้คนไปทำนะแต่คือถ้าเล่นมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่น <laughs> อันนี้เราตอบแบบจริงใจกับคนทางโลกจริงๆอ่ะว่า
ค่ะ
ก็สมมติเราเราไปเล่นมาแล้วแล้วมันจะทำยังไงวะสมมติวันนี้ทุกคนฟังรายการอยู่เอาหนูไปเล่นมาแล้วค่ะทำไงงั้นหนูก็เอาไปกินเล่นเที่ยวเต้นแล้วกันเดี๋ยวมาทำบุญแล้วมันได้บุญน้อย
อ๋อ
ดีกว่าไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
แต่ถามว่าทำแล้วได้บุญมากไหมไม่มาก
ค่ะ
คือเพราะบุญจะได้มากจากแต่ละอย่างเนี่ยว่าจะเป็นจากการจากการบวชชีจากการบวชพระจากการทำอะไรก็ตามเนี่ยบุญมันเกิดขึ้นโดยสามอย่างคือวัตถุบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ทางที่มาแห่งวัตถุนั้นบริสุทธิ์ก็คือวัตถุนั้นได้มาบริสุทธิ์สองคือเจตนาเราดี
ค่ะ
สามคือบุคคลผู้เราทำด้วยเช่นเราถือศีลกับตัวเอง
ค่ะ
เราทำทานผู้มีศีลตัวเรามีศีลไหมบุคคลมีศีลไหมบริสุทธิ์ไม่ว่าจะไม่จะทำทานรักษาศีลก็ตามนะรักษาศีลรักษาศีลในศาสดาผู้ถือศีลบริสุทธิ์ก็ย่อมได้บุญมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้นฉะนั้นมันจึงหมายความว่าองค์นี้ใช้ได้หมดเลยคือวัตถุเจตนาแล้วก็บุคคล
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าเจตนาเราดีคือเราอยากทำบุญแล้ววันนี้ฟังจบอยากทำบุญแล้วบุคคลที่ทำเป็นพระเป็นผู้ถือศีลดีแต่วัตถุไม่บริสุทธิ์ได้บุญไหมตอบตรงๆว่าได้บุญ
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้บุญสู้วัตถุบริสุทธิ์ได้ไหมโอ้โหเทียบกันไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่นไงคือ
ค่ะ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหมโยมพี่สมมติเราดูตามทัศนะนี้เลยนะคุณโยมจะเห็นเลยว่าแบบเออมันก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่นมากๆเลยอะ
ค่ะอันนี้อันนี้ ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถ
แต่ถามว่าทำแล้วอะมันมีเชื้อวิบัติไหมแค่ไปได้เงินนี้มาโดยไม่ชอบเชื้อของความอาฆาต
ค่ะ ค่ะ
คือของทุกอย่างมันมีออร่า
อืม
มันเหมือนทำไมรูปจริงกับรูปไม่จริงคนเขาดูแล้วเขารู้เลยว่าอันนี้มีออร่าคือของทุกเงินที่เขาหยิบมาให้เรามันเป็นเงินที่เต็มไปด้วยจิตเครียดแค้นอะเงินนี้มันเป็นเงินวิบัติมันเป็นของร้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ทำให้เกิดความเจริญสิ่งที่ดีคือเราไม่ควรจะไปแสวงหาทรัพย์ไม่บริสุทธิ์
ค่ะ
เพราะทรัพย์นั้นเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ผู้เมล็ดพันธุ์ที่ที่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ
แม้ว่าจะปลูกในนาอันอุดมขนาดไหนก็โตได้เทียบเท่ากับเมล็ดพันธุ์ที่ดีแม้เพียงเล็กน้อยไม่ได้เลย
ค่ะ
เหมือนปลูกข้าวพันธุ์ไม่ดีอ่ะเปรียบเทียบปลูกข้าวพันธุ์ดีเพียงไม่กี่ต้นอ่ะผลผลิตต่างกันและมูลค่าเงินต่างกันคนละเรื่องเลย
อืม ค่ะ
นึกภาพพอตามทันอยู่เนาะ
นึกนึกออกค่ะ
เหมือนต้นสักเนี้ยต้นพันธุ์ดีกับต้นพันธุ์ไม่ดีเสียเวลาปลูกเท่ากันแต่ต้นผลิตต้นพันธุ์ดีต้นเดียวมีมูลค่ากว่าต้นพันธุ์ไม่ดีสี่ห้าต้นอีก
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงใช่ไหมคะ
ฉะนั้น ทรัพย์ก็เหมือนกัน
เลี่ย
ถ้างั้นเราไม่ควรจะทำแต่ถ้าทำมาแล้วเช่นได้เงินจากการค้าเหล้าค้าอบายมุขพระอาจารย์ก็ขอเชิญชวนว่าเอามาทำบุญเถอะ
อ่าค่ะ
<laughs> อย่าให้ทรัพย์ไปทำอย่างอื่นแล้ววิบัติกว่านี้เลยเอามาทำบุญแล้วก็เลิกทำซะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบอกอย่างนี้แล้วกันจ้ะ
ค่ะ สาธุค่ะพระอาจารย์คะเวลาที่เราแบบไปอยู่ในวงสนทนาอ่ะอันนี้แบบในเรื่องในหัวข้อเราคือเรื่องอนุโมทนาบาปใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาที่เราแบบอยู่ในวงสนทนาหรือเรามี community ของเรา
อืม
ทุกคนก็จะชอบเอาสิ่งที่เป็นประเด็นในสังคมเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์
เมาส์มอย
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะถามความคิดเห็นเรา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปเนี่ยจะไม่ตอบแบบสวนกระแส เพราะว่ากลัวไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างค่ะอาจารย์สุรเกียรติคะ ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เราจะมีวิธีการตอบยังไงคะ
ก็ต้องบอกว่าการที่จะตอบคำถามในกลุ่มสังคมเนี่ย
ค่ะ
อย่างแรกก็คือในเมื่อเราอยู่ในกลุ่มของสังคมก็ต้องดูทิศทางลมให้ดีนะครับ
ค่ะ
การดูทิศทางลมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดถึง วาจาที่เหมาะพระพุทธเจ้าท่านจะพูดวาจาที่เป็นความจริง
ค่ะ
เกิดประโยชน์และเป็นที่พึงใจ
อืม
สามอย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นหลักการพูดที่จะเป็นประโยชน์คือจริงเป็นประโยชน์และเป็นที่พึงใจ
ค่ะ
แม้จริงแม้เป็นประโยชน์แต่ไม่เป็นที่พึงใจก็อาจจะได้รับผลที่ไม่เป็นที่น่าพึงใจตอบกลับมาดังนั้นเนี่ยเวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยแม้ท่านท่านไปตอบคำถามในสิ่งต่างๆเนี่ยท่านก็มีหลักการหรือท่าทีในการตอบคำถามในสังคมต่างๆเนี่ยอยู่เป็นหลักให้เราเอาเป็นแบบอย่างได้เหมือนกันเช่นมีอยู่สี่ประการอันแรกก็คือเอกังสพยากรณ์คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านฟันธงโชะเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าดีชั่วบุญบาป
ค่ะ
ควรไม่ควรท่านฟันธงในกรณีนี้เนี่ยเราต้องถ้าเราจะยึดหลักวิธีการแบบนี้เราต้องมั่นใจว่าวงสนทนาสังคมที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแสดงทัศนะหรือมีเรียกว่ามีน้ำหนักทางข้อมูลเนี่ยมากเพียงพอที่จะฟันธงไปได้เลยว่าดีชั่วบุญบาปควรไม่ควร
ค่ะ
หรือถ้ายังไม่ได้อะลองมีวิธีที่สองเรียกว่า วิพัชวาทีคือการแยกตอบแบ่งตอบอย่างเหมือนเคสที่ผ่านมาที่บอกว่าอ่ะเนี่ยมีการวิสามัญฆาตกรรม
ค่ะ ค่ะ
ผู้ร้ายที่ฆ่าคนเป็นสิบสิบชีวิตอย่างนี้
ค่ะ
บาปไหมเออแล้วควรไหมเราก็ต้องมาแยกต่อว่าในส่วนที่เป็นกฎหมายว่าไปเรื่องหนึ่งในส่วนที่เป็นกฎแห่งกรรมว่าไปเรื่องหนึ่งในส่วนที่เป็นความรู้สึกของเราเราก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงการอนุโมทนาบาปได้เพราะถ้าเราพูดอยู่ในหลักการว่าถ้าในหลักการทางกฎหมายเป็นอย่างนี้นี่เราไม่ได้ใช้อารมณ์เพราะมันเราว่ากันด้วยหลักการแต่ในเรื่องของกฎแห่งกรรมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราแยกต่อเป็นส่วนๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งนี้ก็จะทำให้เราประนีประนอมกับความรู้สึกของคนที่อยู่ในวงสนทนาได้
ค่ะ
แล้วก็ประการที่สามอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายเหมือนกันฮะคือถามกลับ การถามกลับคือย้อนกลับไปถามคนถามว่าแล้ว เรื่องนี้ถ้าเป็นท่านเนี่ยท่านจะจัดการยังไงถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงแล้วคุณคิดเห็นเป็นยังไงล่ะแล้วให้เขาสะท้อนสิ่งที่เขาสะท้อนออกมาแล้วเราอยู่ในฐานะของผู้อำนวยวงสนทนาอันนี้ก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงการที่จะไปร่วมอนุโมทนาบาปหรือการจะไปเพาะเชื้อแห่งการอนุโมทนาบาปให้กับคนในวงสนทนา
ค่ะ อืมค่ะ
และอีกท่าหนึ่งเป็นเรียกว่าท่าไม้ตายขั้นสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านให้ไว้ในเรื่องของการวงสนทนานะฮะในเรื่องของการเมาส์มอยทั้งหลายที่พวกเรา
ค่ะ
พ่นกันเต็มที่ใน Facebook Twitter หรือ ไลน์ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือการนิ่ง
อืม
การนิ่งเงียบการนิ่งเงียบในที่นี้เนี่ยไม่ใช่นิ่งแบบอิกนอนะฮะ
ค่ะ
เรารับรู้เรารับทราบเราไม่ได้เพิกเฉยแต่ในการการแสดงท่าทีในลักษณะของการนิ่งเงียบเนี่ยเราสามารถยกตนลอยตัวอยู่เหนือความขัดแย้ง
ค่ะ
ลอยตัวอยู่เหนือเอ่อ เอฟเฟกต์ต่างๆได้ด้วยศิลปะดังนั้นแต่ก่อนจะมาถึงการนิ่งเงียบถ้าไปศึกษาดูดีๆนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ท่านนิ่งแบบหับพระโอษฐ์ไม่ไม่ตรัสอะไร
ค่ะ ค่ะ
ท่านมีการ เอกังสาพยากรณ์มาบ้างมีการวิพัชวาทีมีการแยกตอบมาบ้าง
อืม ค่ะ
มีการถามกลับมาบ้างแล้วพอถึงเวลาถึงจุดไคลแม็กซ์ท่านก็นิ่งแล้ว
อืม
ข้อมูลที่ท่านเคยเสนอมาในก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวตอบคำถามแล้วว่าสิ่งนั้นสรุปแล้วดีหรือไม่ดีนะครับดังนั้นในวงสนทนาหรือในโลกโซเชียลมีเดียในสังคมที่โลกมันไปไปไกลมากอย่างยุค
อืมค่ะ
disruptive ในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแสดงท่าทีหรือการแสดงทัศนะต่างๆอะไรก็ตามถ้ามันทำให้เรา สร้างจุดกระแสบาปหรือทำให้เราแสดงทัศนะที่เป็นการอนุโมทนาบาปหรือเพาะเชื้อให้คนอนุโมทนาบาปสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างวิบากกรรมที่ อยู่กับเราไปนานแสนนานเพราะเราโพสต์ใช้เวลาวิเดียวครับกด
ค่ะ
กดโพสต์เนี่ยแป๊บเดียวแต่เมื่อมันเข้าไปในโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในโลกไซเบอร์เนี้ยอีกนานเท่านานแม้เราตายไปแล้วบาปนี้ก็ยังอยู่กับเรา
ค่ะ อันนี้ก็ลองศึกษากันไว้ให้ดีแล้วที่พระอาจารย์แนะนำมานะคะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้นะคะ เป็นศิลปะในการร่วมวงสนทนาให้เราแบบว่า ไม่ดูว่าโอ๊ยแบบเราไม่มีความคิดเห็นเราดูง่อย <laughs> หรือว่าทำให้เราแบบว่าดูอุ๊ยหยิ่งคนที่ถามแล้วไม่คุยไม่ตอบอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นวิธีการในการที่เราจะตอบนะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลแต่ละอย่างให้ดีนะ โดยเฉพาะในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้ก็คือเป็นกฎสากลที่ใช้ได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติศาสนานะคะ ส่วนกฎหมายก็ว่ากันไปนะคะ พระอาจารย์ไกรพิษคะในช่วงนี้นะคะ ในช่วงมองในช่วงเห็นธรรมนะคะ หากว่าเราค่ะ ซึ่งแบบบางทีไปร่วมวงสนทนาแล้วก็ไปพลอยยินดี เวลาที่คนอื่นเขาแบบอาจจะเจอวิบากกรรม ได้รับความทุกข์ในชีวิต แล้วก็ไปพลอยยินดีไปพลอยสะใจอย่างเงี้ยค่ะ วิบากกรรมที่เราจะได้รับเนี่ยที่มันจะติดตัวเราไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะดึงดูดให้เรา ต้องไปอยู่ในร่วมวง
ค่ะ
ที่เราไม่ได้อยากจะอยู่ร่วม เช่น ไปเกิดในประเทศที่มีสงคราม คือเกิดในประเทศที่มีสงคราม เราทำสงครามเองไหม
เราไม่ได้ทำ
เอาก็ไม่ก็ไม่
ค่ะ
เรา ต้องไปอยู่เราไปอยู่ในเมืองซึ่งเขาตีกัน มันเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยว
อืมค่ะ
เราได้รับผลไหมเราได้รับผล เช่นเดียวกัน เขาทำร้ายกันมันเกี่ยวกับเราไหม
ค่ะ
ก็ไม่เกี่ยว แต่เราเสนอหน้าไปร่วมวงยินดีกับผลลัพธ์ของเขา เราก็จะได้มีโอกาสไปอยู่ในวงผลลัพธ์
อืม
ที่เราไม่ได้อยากจะยุ่งเช่นกัน
ค่ะ
ถูกไหมเรื่องเขาทำไม่ดี
ค่ะ
เราชอบไหมเราไม่ชอบเราอยากเป็นไหมไม่อยากเป็นอยากเจอไหมไม่อยากเจอก็อย่าไปยุ่ง
ค่ะ
คือเอาตัวไปยุ่งก็จิตคิดถึง มันย่อมบันดาลใจในสิ่งที่จิตคิด
ค่ะ
เราก็จะได้ไปยุ่งจริงๆ
อืม
ไปอยู่ ringside เลยทีนี้คือคือนึกนึกภาพออกคือทีนี้เราเราเราชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักทีนี้คราวหลังเกิดสงครามกลางเมืองเกิดหน้าบ้านเราเลยเนี่ย
นึกออก <chuckles>
เขาปิดถนนปิดหน้าบ้านเราเลยนี่ไง
อืม
ringside ก็ชอบยุ่งจะได้ยุ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ก็นี่คือวิบากกรรมอย่างย่อสุดยังไม่นับเรื่องอื่นเช่นทำให้วันหนึ่งเราทำไม่ดีปุ๊บมีคนพลอยจะยุ่งเรื่องของเรา ที่เราไม่อยากให้ยุ่ง
อืม ค่ะ
อ่ะถามหน่อย ใครทำไม่ดี กฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมาย
ค่ะ
เขาโดนจัดการก็ว่าไปตามเขาโดนจัดการเขาโดนฟ้องก็ว่าไปตามโดนฟ้องจะลุกขึ้นประท้วงก็ตามประท้วงเราจะประท้วงก็ได้
ค่ะ
แต่ท้ายสุดแล้วถ้าเขาได้รับผล มันก็เรื่องของเขาแล้วอย่าไปยุ่ง
อืมค่ะ
เวลาเราเผลอทำพลาดบ้างเราติดคุกบ้างเราเดินจากคุกปุ๊บชอบไหมมีคนบอกอ้าวไอ้นี่ขี้คุกเดินไปที่ทำงานทำไมอ้าวไอ้นี่ขี้คุกสุดท้ายมันตัดโอกาสชีวิตเรา
อืม อืมค่ะ
ฉะนั้นคือ เรื่องของเขาเราอย่าไปยุ่งคำว่าอย่าไปยุ่งไม่ใช่ให้เราไม่ต้อง เอ่อไม่ใช่ให้เราเพิกเฉยต่อความยุติธรรม
ค่ะ
เราสามารถยืนหยัดแสดงความเห็นแต่ไม่ยุ่งคือไม่ซ้ำเติมไม่พาดพิง
ค่ะ
ไม่กล่าวจ้วงด้วยความสะใจแต่เราแสดงความยุติธรรมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วอยากจะให้มันดีทำเหมือนพระพุทธเจ้าเวลาตำหนิพระที่ทำผิดกฎ
อืม ค่ะ
ของวัดทำผิดกฎของกฎของสงฆ์
ค่ะ
ท่านติท่านสอนเพราะท่านหวังดีแต่หลายครั้งเวลาเราไปยุ่งกับเขาเราไม่ได้หวังดี เราเอาสนุกเขาว่า
ค่ะใช่
เราชอบอยู่ ringside ไงบอกแล้วเราชอบอยู่ ringside ก็จะไปเกิด ringside ซึ่ง
ค่ะ
ไม่สนุกเลยเนาะการไปเกิด ringside หรือไปสมมติเราบอกเราไม่ชอบเราไปเกิดติดชายแดนประเทศเผด็จการก็คงไม่สนุก
ค่ะ
ฉะนั้น นี่คือ บาปอย่างย่อหนึ่งคือเราจะโดนคนอนุโมทนาบาปเหมือนกัน
ค่ะ
เราจะโดนคนยินดีเมื่อเราแย่ทำให้เราเกิดความอายไม่กล้าสู้หน้าขาดความมั่นใจเกิดมาแล้วจะไปเกิดในปริโดประเทศจะไปเกิดในภูมิประเทศที่แย่
อืม
ที่ดึงดูดตามแต่ความยินดีของเราก็เรายินดีสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้น
ค่ะ อืมค่ะอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมของคนที่
อย่างย่อนะอย่างย่อ
ค่ะอย่างย่อแสดงว่ามันยังมีอีกมากมายนะคะซึ่ง
ครับ
บอกว่านอกจากเราจะได้บาปที่เราไม่ได้กระทำแล้วแค่ไปยินดีกับเขาเนี่ยเราก็ได้บาปแล้วแถมยังมีวิบากกรรมติดตัวไปอันนี้แค่อย่างย่อยังน่ากลัวขนาดนี้นะคะในช่วงสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับพระอาจารย์กันต่อค่ะ